สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจของทาง Bravo Trade Academy ทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับมุมมองทองคำกับโค้ชฟ้า Bravo นะคะ ประจำวันพุธที่ 5 มิถุนายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสำหรับวันนี้นะคะ เรามีมุมมองในการเทรดเนี่ยยังไงบ้างนะคะ ไปเลยเริ่มต้นจาก Time Frame Day ก่อนเลยนะคะ อยากจะพาทุกคนมาดูแท่งเทียนของเมื่อวานนะคะ แท่งเทียนของเมื่อวานเนี่ยปิดเป็นแท่งสีแดง มีไส้ด้วยนะ มีไส้สีแดงนะคะ บ่งบอกว่ามีแรงขาย แต่ก็มีแรงซื้อเข้ามาจำได้เลยว่า มีแรงซื้อเข้ามาช่วงค่ำแล้วนะคะ ประมาณ 3-4 ทุ่มแล้วแหละที่มีแรงซื้อนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในกลุ่ม Telegram กับเราเนี่ยก็น่าจะ TP RR2 กันไปเลยบอกว่าสวยมากๆนะคะ นี่เลยทิ้งไส้ไว้เล็กน้อยนะคะ ตื่นเช้ามาเนี่ยเขียวฉ่ำนะคะ แล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยดูเป็นองค์ประกอบเสริมด้วยก็คือแท่งเทียนก่อนหน้าไปอีก เห็นไหมคะ แท่งเทียนเนี่ยมีความ sideway มากๆเลย คือวิ่งออกข้างหรือวิ่งออกข้างในระดับที่เท่าเท่ากันนะคะ ก็นั่นแหละอาจจะอยากลังเลเพื่อที่จะรอ Nonfarm ในวันศุกร์นี้ก็ได้นะคะ ซึ่งวันศุกร์นี้เนี่ยจะเป็นศุกร์แรกของเดือน ก็จะมีข่าว Nonfarm นะคะ จะมาประมาณ 1 ทุ่มครึ่งนะคะ1 ทุ่ม1 ทุ่มครึ่งอ่ะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมา final กันอีกรอบหนึ่งอาจจะต้องดูตารางข่าวเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่ามี Nonfarm ทีไรเนี่ยแน่นอนค่ะ พวกเราก็จะมีการไลฟ์กันอยู่แล้วนะคะ ที่จะพาทุกคนไปเทรดนะคะ แบบเห็นภาพกีฬามันๆช่วง Nonfarm กันอีกรอบเดี๋ยวจะมาประกาศอีกครั้งนะคะ ทีนี้มาดูหน่อยซิว่าปัจจุบันเนี่ยทองคำ time frame day เนี่ยเราเห็นอะไรบ้างนะคะ ที่เห็นชัดๆเลย demand ก้อนนี้ติดอยู่นะคะ ยังไม่ใช่ติดหรอกยังกำลังรอที่จะลงมาหาได้อยู่นะคะ ซึ่งเราเนี่ยตี demand ก้อนนี้ไว้เนี่ยทุกสัปดาห์เลยใช่ไหมเป็น demand สุดท้ายนะคะทุกคนถ้าสามารถที่จะหลุด demand ตรงนี้ได้ หรือหลุดสวิงแถวๆตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเขาเนี่ยจะเปลี่ยนเทรนด์เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดยังหลุดไม่ได้เนี่ย demand นี้ยังรับอยู่เนี่ยก็มีโอกาสนะ อาจจะลงมาก็จริงนะ แต่ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้อีก ถือว่า demand เนี้ยกับสวิงตรงนี้มีความสำคัญมากๆนะคะ ที่จะบ่งบอกว่าจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ นะคะ เราจะเห็นว่า time frame day เนี่ยอาจจะเห็นเป็น2สวิงที่ตีลงมาได้ หลายคนเริ่มมองแล้วแอบ sideway เบาๆนะคะ แต่ว่าตีลงมาได้ด้วยเปลี่ยนเทรนด์แล้วยังคะโค้ชจริงๆก็มีการเปลี่ยนเทรนด์แล้วก็ครบ checklist ของการเปลี่ยนเทรนด์แล้ว แต่อย่างที่บอกเลยค่ะ ถ้ายังไม่สามารถหลุด swing low ตรงนี้ได้นะ มีโอกาสที่จะมา test ตรงนี้แล้วปรับตัวขึ้นต่อได้อีก แต่ถ้าหลุดมาได้ก็นั่นแหละค่ะ อาจจะเปลี่ยนเทรนด์ของ time frame ใหญ่ได้เลย อาจจะแบบเกิดนะคะ เป็น QM sell time frame day ก็ได้ อันนั้นเดี๋ยวเป็นอนาคตเกินไปเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน ดูปัจจุบันก่อนดีกว่า ดูปัจจุบันก่อนดีกว่านะคะ ไปใน time frame 4 ชั่วโมงบ้างนะคะ 4 ชั่วโมง นี่เห็นชัดนะคะ เป็นเทรนขาลงนะ เป็นเทรนขาลงก็จริงไหลลงมาเรื่อยๆนะคะ แต่สิ่งที่เขาเนี่ยกำลังมาติดก็คือ supply ก้อนนี้ หลายคนน่าจะได้กด sell จาก supply ก้อนนี้มานะคะ ซึ่ง supply ก้อนนี้มีราคา 2060 เนี่ยเข้ามาเป็นองค์ประกอบด้วย นี่เลยนะคะ ขึ้นมาทดสอบ 2060 นะคะ แล้วก็ร่วงกันไปแบบเยอะมากๆนะคะ ถือว่าเป็น supply ที่มีความสำคัญเหมือนกัน แล้วส่วนตรงเนี้ยภาพที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นการที่ sideway ออกข้างนะคะ จะเห็นว่าวิ่งอยู่ในกรอบแค่นี้แหละอ่ะดูภาพนี้ก็ได้ วิ่งอยู่ในกรอบแค่นี้เลยนะคะ หลังจากที่ลงมาทดสอบนะคะ ตรงเนี้ยวิ่งอยู่ในกรอบอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็พยายามที่จะทำ low ต่ำลงด้วย หรือเรียกกันง่ายๆเลย คือ sideway นะคะ ออกข้างแบบขาลงนั่นเองหรือต้องเรียกอะไรนะ ขาลงที่เป็น sideway ออกข้าง นั่นแหละนะคะเอาประมาณนี้นะคะ สิ่งที่เขาเนี่ยมาเด้งได้เมื่อวานสาเหตุที่เขามาเด้งเนี่ย เพราะว่าตรงเนี้ยมันมี demand zone ของ 4 ชั่วโมงด้วย อันนี้เราอยู่ time frame 4 ชั่วโมงนะ เป็น demand zone ของ 4 ชั่วโมงนะคะ ที่ลงมาทดสอบ 1 ครั้ง ครั้งที่แล้วก็ดีดขึ้นมาเยอะมาก ส่วนเมื่อคืนลงมาทดสอบก็ดีดขึ้นไปเช่นเดียวกันนะคะ ก็เห็นไหมมีความลังเลมากๆเลย supply 4 ชั่วโมง demand 4 ชั่วโมงกำลังต่อสู้กันอยู่นะคะว่าฉันจะเอายังไงดีจะเลือกทางยังไงดี อย่างที่บอกแหละทุกคน มีโอกาสนะ รอ Nonfarm นะคะ ช่วงนี้เราก็สามารถที่จะเทรดในกรอบ sideway ไปก่อน หา pattern ต่างๆที่เทรดได้ ก็เข้าเทรดสั้นๆไปก่อน อาจจะเก็บ 1-1 ก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่ากำลังรอเลือกทางอยู่นั่นเอง อีกจุดหนึ่งเลยนะคะ ที่เราเนี่ยน่าจะได้เข้าเทรดกันมา ใครจำ pattern นี้ได้ไหมเอ่ย นี่นะคะ เห็นไหม pattern อะไรคะลองฝึกตอบกันมานะคะ เดี๋ยวเฉลยเลยแป๊บเดียว <laughs> นะคะ นั่นก็คือ pattern ของ QM Sell ใช่ไหม วันก่อนนะคะ ได้มีการพาทุกคนเนี่ยดูมุมมองทองคำหรือว่าในบทความก็ตามเนาะ ได้บอกทุกคนไปว่าจุดเนี้ยมันมีกรอบ QM Sell ของ 4 ชั่วโมงด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่มีความน่าสนใจ แล้วเขาก็ขึ้นไปนะคะ ไป test บวกกับราคานะคะ 2350 ด้วย 2350 แถวนี้นะคะ ไปทดสอบ 2350 แล้วก็ปรับตัวลงมาแบบเยอะมาก เหมือนเมื่อวานเนี่ยวิ่งกันไปประมาณ 3-4 พันจุดเลยนะ กลางคืนเนี่ยมีการทุบที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เหมือนเมื่อวานจะมีข่าวเข้ามาเป็นตัว drive ตัว support เหมือนกัน ทำให้ลงมาแบบเยอะนะคะ แล้วก็ลงมาหา demand zone กรอบนี้ 4 ชั่วโมงอีกรอบ ทีนี้วันนี้จะเทรดยังไงได้บ้างนะคะ วันนี้เนี่ยเนื่องจากว่ากราฟเป็น sideway นะคะ อาจจะต้องหาจุดที่มีนัยยะสำคัญหรือโซนที่มีความแข็งแรงเนี่ยในการเข้าเทรดเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวมโนเลยดีกว่า มโนนะคะ ถ้าเขาเนี่ยสามารถที่จะพุ่งขึ้นไปได้เลย เอาแบบนี้เลยนะ พุ่งขึ้นไปตรงนี้ได้เลย ตรงเนี้ย จะมีพฤติกรรมทองนะคะที่เราสามารถที่จะรอพิจารณาเทรดได้ซึ่งกรอบของเขาเนี่ยจะอยู่ใน supply กรอบเนี้ยเหมือนเดิมนะคะแต่ สิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนระมัดระวังถ้ามีแรงซื้อขึ้นไปขนาดนั้นแล้วเราจะมา sell กรอบตรงเนี้ย สิ่งหนึ่งเลยที่เราจะต้องระมัดระวังเข้าเทรดได้นะคะแต่จะมีการลดความเสี่ยงนิดนึงเพราะอะไรเพราะว่าโซนเนี้ยใช้งานไปแล้วหลายรอบแล้วโซนยิ่งใช้ก็ยิ่งมีความอ่อนแอนะคะจะแตกต่างจากรับต้านนะรับต้านเนี่ยยิ่งใช้ยิ่งแข็งแรงแต่โซนตรงเนี้ยใช้ไปแล้วหลายรอบมากๆนะคะความอ่อนแอของเขาเนี่ยก็จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าจะ sell ตรงนี้อีกเนี่ยก็อาจจะต้อง ลดความเสี่ยงนะคะเป็นไปได้ถ้าเกิดว่าทำพฤติกรรมทองย้ำลงนะคะแต่ถ้าตรงเนี้ยขึ้นไป สัมผัสกับ 2350 แล้วพุ่งตัวลงมาตรงเนี้ยก็จะมีพฤติกรรมย้ำไฮเหมือนกันที่เราสามารถพิจารณาได้นะคะตรงนี้ก็จะประมาณ 2310 นะคะ 2,300 อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆเลยอันเนี้ยก็สามารถที่จะมองได้ซึ่งภาพเนี่ยเป็นการมโนที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นเราจะต้องรอก่อนว่าเขาจะ action ยังไงเพราะฉะนั้นในช่วงกลางวันแบบนี้ค่ะก็อาจจะแค่ตั้ง alert พวกรับต้านหรือหาโซนที่แข็งแรงก่อนก็ได้นะคะแล้วก็กลางคืนเนี่ยอาจจะวิ่งหวือหวามากขึ้นตอนช่วงตลาดเปิดทำให้เราอาจจะมี pattern ในการเข้าเทรดได้นะคะทีนี้จุดที่น่าสนใจปัจจุบันเลยขอตั้ง alert ที่ 2350 ค่ะ 2350 เนี่ยจะเห็นว่าเป็นต้านที่มีความแข็งแรงนะมาทดสอบกี่ครั้งก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปอยู่เหนือ 2350 ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้ากลับมาที่ 2350 อีกรอบหนึ่งเนี่ยแนะนำทุกคนเนี่ยเช็ค confirm แล้วสามารถพิจารณาเข้าเทรดได้โอเคไหม ดอกจันเลยนะ 2350 นะคะโน้ตนะคะ 2350 เนี่ยน่าสนใจขอแค่มี confirm ที่แรงต้านตรงเนี้ยแนวต้านแล้วก็สามารถ sell ได้นะคะ พาไปดู 1 ชั่วโมงกันบ้างนะคะ 1 ชั่วโมงในปัจจุบันเนี่ยสร้าง pattern เหมือนกันนะเราจะเห็นว่าสิ่งที่เขาสร้างนะคะก็พยายามจะสร้างภาพนี้นะคะเหมือนจะสร้าง QM buy อ่ะเดี๋ยวลองดูหน่อยซิว่าลงมาเกิดภาพของ QM buy หรือเปล่านะคะ ชึบ ตรงนี้ ย่อมาแค่ถึงค่า Fibo 50 นะคะถ้าจะเป็น QM เนี่ยอาจจะเป็น 61.8 ถึง 78.6 ชุดนี้ เปลี่ยนสีนิดนึงสีม่วง นะคะ นะกราฟ sideway นะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะมองได้ทั้ง2ด้านเลยมีโอกาสนะคะอาจจะอยากลงมาหา QM buy ตรงนี้อีกรอบหนึ่งขอดูนิดนึงประมาณ 2326 นะคะถึงประมาณ 2321ไง 2326 ถึง 2321 นะคะ จากจุดนี้สามารถที่จะมองเป็น QM ได้ ถ้าลงมานะคะ ก็สามารถที่จะพิจารณาเข้าเทรดได้ เช่นเดียวกัน เพราะระหว่างทางเนี่ยไม่มีต้านอะไรที่ส่งมานะคะ แค่ลงมาแหละก็ได้เช่นเดียวกันเนาะที่สำหรับ buy ในกรอบนี้นะคะ SL ก็จะถ้าเข้าที่ 61.8 นะ SL ก็จะอยู่ประมาณ 1,000 จุดนะคะ ก็อยู่ใต้กรอบโซนสวิงตรงนี้นะคะ ถือว่าปลอดภัยที่สุดแล้วเนาะหรือว่าใครมี trick อะไรในการ confirm เนี่ย ก็สามารถนำไปร่วมในการ confirm ได้เช่นเดียวกัน ส่วนตรงนี้นะคะ ถ้าไม่ลงมาก็ไม่เป็นไรนะคะ รอให้กราฟปรับตัวขึ้นไป แล้วลองดูซิมีพฤติกรรมอะไรที่เราสามารถเทรดได้บ้างแถวแถว 2350 ก็เป็นอีกหนึ่งนัยยะที่มีความสำคัญนะคะ Scalping Price Action นะคะ พฤติกรรมทอง QM Sale หรือใครมีต่างๆ เนี่ย อื่นๆ ร่วมกันได้หมดเลยที่ 2350 ที่เป็นจุดที่น่าสนใจโอเคไหม ถ้ารอ buy ก็มารอกรอบ buy QM ตรงนี้ที่วาดไว้ให้นะคะ หรือถ้าหลุดไปทางใดทางหนึ่งกลับมามอง time frame ใหญ่มากขึ้น แล้วดูซิเกิดพฤติกรรมอะไร แล้วเราค่อยมาหา buy กันในกรอบ demand ข้างล่าง แค่นั้นเลยนะคะ วันนี้ก็มีประมาณนี้เลยค่ะ ที่อยากที่จะฝากทุกคนเอาไว้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนรักและก็สนุกกับการเทรดนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าเรารู้เรื่องนี้ไวกว่านี้นะ เราคงรวยเร็วกว่านี้เพิ่มขึ้นอีก10เท่าอะ ข้อแรกเลย เราต้องสร้าง BI ก่อน หรือว่า Basic Income ให้มันได้ก่อน ผมได้แนวคิดมาจากนโยบายของต่างประเทศที่เขาเนี่ยเรียกสิ่งนี้ว่า UBI หรือว่า Universal Basic Income ที่มันแปลง่ายๆว่ารายได้พื้นฐานสำหรับทุกๆคนเลย ซึ่งในข้อที่2เนี่ยก็คือการที่เราได้ทำสิ่งที่เรารักแล้ว พอเราไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องเงินแล้วอะแล้วเราได้ทำทุกๆวันกับสิ่งที่เรารักจริงๆอะ มันจะทำให้เราอะมีความเติบโตอย่างก้าวกระโดด แล้วพอเราไปสุดทางได้ เราจะกลายเป็นเบอร์หนึ่งของเส้นทางนี้ คุณจะเพิ่มรายได้ได้อย่างมหาศาลเลย ในข้อที่3เนี่ยก็คือ double การ duplicate หรือว่าการ double มันขึ้นมา ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่ เก่งที่สุดในวงการนั้นแล้วอ่ะ มีค่าตัวแบบคนพร้อมจ้างคุณอ่ะเป็นหลักแสนหลักล้านเลย แต่ถ้าวันนี้คุณ duplicate ออกไปไม่ได้ ก็จบ ข้อ4เนี่ย invest with compound interest คุณต้องทำยังไงก็ได้ให้ เงินมันงอก อัตโนมัติ โดยที่คุณไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้ว ในข้อที่ 5 ถ้าคุณรู้เรื่องนี้มันจะทำให้เราอะยุติ ความคิดเรื่องการเงินไปอีกนานแสนนาน ยกตัวอย่างอย่างปู่วอร์เรน บัฟเฟตก็ได้นะครับ มูลค่าทรัพย์สินทั้งหมด 131.6 billion ตีเป็นเงินไทยก็คือประมาณ 5 ล้านล้านบาท คุณคิดแค่ว่าขอโตปีละ 1% ก็พอ ปีละ 1% ของ 5 ล้านล้านก็คือ 50,000 ล้าน บาท แล้วถ้าเกิดว่า คุณเองตั้งเป้าว่าอีก 3 เดือนถึง6เดือนข้างหน้าเนี่ย คุณอยากที่จะมีระบบแบบเนี้ยมันเป็นระบบที่ตายตัว แล้วคุณแค่ทำตามมัน เมื่อกี้ผมพูดแบบภาพกว้างเนาะให้เป็น concept แต่ถ้าคุณไม่อยากได้แค่ concept อะคุณอยากได้วิธีการไปด้วยเลย ผมบอกเลยว่าไม่อยากให้พลาดงานนี้ Investor Vision 2024 ลองไปเข้าดู